เธอครับซีวาโก้มีลายใหม่แล้วนะอะไรอะครับ
รอ
ก็ซื้อมาเลยครบสีครบลาย ขอพูดตรงๆ
ใช่
อย่าโกรธนะ เพราะควักเงินจ่ายเองเลยค่ะซีวาโก้คัตเตอร์ไม่ต้องขอฉีกเลยละกันใจร้อนค่ะรอเล่นปึ้ง
คัด ปึ้
มาดูการว่าตรงปกไหม unbox เพราะอยากให้ดูการห่อนะคะ
ที่ต้องอัน
คือไม่มี bubble นะ แต่กล่องก็โอเคเลยดูที่ภายในกันว่าจะมีอะไรชำรุดไหมไม่รู้หรอกว่าตัวเองหยิบสีอะไรขึ้นมามาปุ๊บได้สีม่วงค่ะ
มาดู ไม่ เปิด
นี่เลยครับ
เฮ้ย
น่ารักมาก สกรีนเคลือบเงาเคลือบนูนตรงลายการ์ตูน เปิดมาปุ๊บมีหลอดไปให้ปิดหลอดเก็บไว้ด้านข้างได้ไม่ต้องกลัวหายหลอดสามารถถอดออกมาล้างได้กิมมิคของงานตัวนี้คือไอ้เต้าบล็อกโคลี่น่ารักสุดๆ
จุก ไหน กิ มี
สายคล้องมือมาให้ด้วยนะ ประกอบไม่ยากเลยค่ะ
นะ
แค่เอาไปเกี่ยวกันจากนั้นเอาตัวสายไปคล้องตรงแก้วได้เลย
จาก
ถอดออกได้ด้วยสามารถปรับระดับความสั้นความยาวได้
สาย
เราจะได้คล้องไปข้างนอกได้สะดวกกระทัดรัดนะคะ แบบนี้เลยมาดูงานด้านในกันนะคะ
เรา
เปิดฝามาปุ๊บเป็นแบบหมุนเกลียวด้านในเคลือบเซรามิกอย่างดีใบคู่มือแนะนำมาให้ด้วยค่ะ
มี
ทุกคนสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะลืมเอาซองกันชื้นออกมาทิ้งกันด้วยนะคะในเป็นงานนวัตกรรมใหม่เคลือบเซรามิกขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งจากตัวสแตนเลสนะคะ
ค่ะ อย่า ด้าน
เกรด สามศูนย์สี่ ข้างข้อดีคือล้างง่ายไม่ทิ้งคราบน้ำความร้อนความเย็นได้ดีใส่อะไรก็อร่อยรสชาติจะไม่เปลี่ยนเลย
ใต้ เก็บ ใส่ มี
จุกปิดหลอดเอาไว้กันฝุ่นกันแมลงไม่ให้เชื้อโรคเข้า เวลาคว่ำน้ำจะไม่หกออกมาค่ะข้างใต้มียางรองกันลื่นกันรอยไปให้สามารถวางแก้วที่ช่องในรถยนต์ได้สกรีนมีความเคลือบเงาเคลือบนูนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใส่
น่ารักตะมุตะมิ ใช้เล็บขูดไม่หลุดไม่ลอกไม่เป็นรอยเลยไซส์
แก้วใบนี้
ยี่สิบหก ออนซ์ ถ้าชอบกดจิ้มเลือกสีที่ตะกร้ามุมซ้ายมือได้เลย